สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ด้านหลังห้องกับเป็น รถเวทีของ สันอุบลสายันซาวนะครับ ในตะไลครั้งที่ ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ครับผมวันที่ สามสิบวันเสาร์ที่หอดครับพี่น้องเราจะตั้งเวทีอยู่เทสอยู่ตรงหน้าหน้าออฟฟิศนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้อากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆอากาศดีครับพี่น้องนะนี่เราจะตั้งเวทีตรงด้านหน้านะครับ อาจารย์สายันซาวนำทีม พาทีมงานตั้งเวทีแล้วครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน โชว์รอบนี้หลากหลายนะครับพี่น้อง ตั้งเวทีแรกก็จะได้ซ้อมกันครับ ทางก็สั่งเฮ็ดกะ ไปเฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้จัดรถดีสตาร์ทรถแล้วมาดิ จัดรถดี จะพาไปเบื้องด้านหน้าครับพี่น้อง เคลื่อนเพิ่นมาลงอีท ฮอตกีเซิร์ฟเหล็กมาเฮ็ดกำแพงครับพี่น้องแบบลายแล้วพี่น้องสามสี่คันรถมันนี้ก็จะมาอีกครับผมมันนี้ วันนี้ก็จะมาอีกนะครับ กำแพง อันนี้ก็เป็นเวทีนะครับเวทีเอาลงไว้ก่อนครับพี่น้องเวที เทศเลยสิก่อกำแพงครับผม ทางจะก่อกำแพงนะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามว่าก่อกำแพงแล้วน้ำสิไหลไปไสครับพี่น้อง ก่อกำแพงแล้วน้ำก็สิไหลลงสระครับพี่น้องลงสระใหญ่แล้วก็ไปโคกหนองนาโมเดลพ่อก้านแล้วก็ย่างไปพุ่นนะครับผมไม่มีปัญหาครับพี่น้องรับรองว่าน้ำบ่ไหลไปผิดแน่นอนครับพี่น้อง มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามว่าก่อกำแพงหมดน้ำจะไหลไปไหนครับผมไม่ต้องห่วงนะพี่น้องเด้อ จอกจะได้เจาะรูว่าแม่ดอกจะได้เฮ็ด slope ให้มันเข้าได้น้องสาล่ะกะจะออกจากน้องสาออกไปหนองนาโมเดลพ่อการครับพี่น้อง นะครับเนาะมีออกข้างออกหลายข้างครับพี่น้องไม่ต้องห่วงครับผม <laughs> มีทางออกเยอะนะครับมีทางออกเยอะ อันนี้ก็ปิดแล้วครับพี่น้องนี่ น้ำที่จะไหลลงมาตัวนี้ก็ปิดหมดเรียบร้อยแล้วครับ ปิดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องปิดหมดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เวทีนะครับผมเนี่ยเอาออกมาไว้ก่อนเวทีมีสุดหน่อยสุดใหญ่ครับผม เวทีอาจารย์สายันซาว วันนี้น่าจะตั้งเวทีแล้วก็จะได้ซ้อมกันครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง อัปเดต ตอนเช้าๆนะครับเนาะ อาจารย์ทีมงานเพิ่นก็มาแล้วครับพี่น้องกำลังกินข้าวอยู่อาจารย์ซันครับทีมงานกินข้าวอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทางด้านด้านหน้าที่เพิ่นลง ไว้เมื่อคืนครับพี่น้องว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับเนาะ มาแล้วมาแล้ว เริ่มตั้งเวทีแล้ว รอบนี้เราตั้งเวทีอยู่ที่ ออฟฟิศนะครับรอบนี้ ครับผมอันนี้เป็นด้านหน้าหอพักนะครับ ด้านหน้าหอพัก โอ้ขึ้นหนาเถอะยาย หนาดีครับละ ผมว่าเพิ่นห้อกอแบบเท่พี่น้องละแบบหนาเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่ง ครับเป็นแบบหนาเลย หนามากนะครับ กั้นดินได้ย่างดีแล้วครับพี่น้อง อย่างหนาอย่างหนา พาลงไปเบิ่งข้างล่าง อันนี้เป็น เป็นคานเป็นเพื่อนเทคานไปนะครับผมเทคานไว้อันนี้คือคานนะครับ เทคานแล้วก็ที่เฮ็ด เฮ็ดขึ้นเทิงอีกครับผม อย่างหนาเลยครับ มาตรฐานพี่น้องเฮ็ดแบบมาตรฐาน โอ้เนี่ยใส่ทออยู่เนี่ยเนี่ย เออใส่ทอต้องใส่จังหวะ เนาะมันต้องมีน้ำไหลออกมันซับนะ ผมว่าอยู่ต้องใส่ทอ
ว่านตัวนี้บ่ได้ใส่ให้เดี๋ยวที่จอเอา
เนี่ยบ่เพราะว่ามันสิอุ้มน้ำเข้าไปบัดมันจะมีน้ำไหลออกนะ จะเป็นทางสั้นอยู่แล้วจะยังมาพอ มาตรฐาน นะครับต้องมีท่อน้ำบัดนี้เพราะว่าน้ำฝนตกมันสิซึมเข้าไปมันอุ้มน้ำมันสิไหลออกได้ครับผมนะครับ อย่างดีเลยครับผม โอ้หนาหลายเส้นเลยครับอย่างหนาเลย
ห้าเซน
สิบห้าเซนพี่น้องสร้างมา โอ้ยแบบดีแบบดีเสริมเหล็กคอนกรีตเสริมเหล็ก คอนกรีตเสริมเหล็กเลย เดี๋ยวสร้างกำลังทำงานครับพี่น้องช่างกำลังทำงาน ชมบรรยากาศ การปรับนาดินอันนี้ปรับหน้าดินจะได้เทปูนนะครับ ปรับหน้าดินเทปูนครับพี่น้องมัน เดี๋ยวไปเบิ้งไปดู ที่เพิ่นมาลงไว้บ่ขึ้นครับผมว่าจะหลายซ้ำใดครับพี่น้องเพิ่นมาลงไว้บ่ขึ้น เริ่มแบบกระจายกระจายกันไว้ครับพี่น้องกระจายกันไว้นะครับ เพราะว่าจังเอาไงเวลาสิเฮ็ด ว่าจะเริ่มทำเร็วๆนี่แหละครับผม เดี๋ยวไปดูอยู่ตรงที่พื้นที่ของนาลุงชัยนะครับ นาลุงชัยนะครับผม นะครับห่างกันอยู่ประมาณ ประมาณห้าสิบเมตรนี่แหละครับผมห้าสิบเมตรหรืออาจจะบ่ถึง นะพี่น้อง เมื่อคืนลงอยู่นี่นะครับเมื่อคืน เมื่อคืนลงไว้ตรงนี้นะครับเมื่อคืน อยู่ด้านหน้า ด้านหน้าสำนักงาน ทางเขาสำนักงานกะลงมาอีกสองสามกล่องครับผมอันนี้เป็นแผ่นสั้นครับ แผ่นยาวจะอยู่ฝั่งนู้นมันจะเอาไงครับแผ่นยาว ครับพี่น้อง เยอะมากนะครับ นี่เป็นเสา มื่อนี้ก็สิมาอีกอันหนึ่งเทรลเลอร์นะครับผมวันนี้มาอีกหนึ่งเทรลเลอร์ นะครับห่างกันซ้ำนี่แหละพี่น้องบริเวณ อยู่ไม่ไกลกันนะครับประมาณห้าสิบเมตรนี่เนี่ยถ้าจำห้าถ้าบ่ผิด อากาศก็ร้อนอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นฝนตกมากแค่แน่อยู่ตาเอ้า เป็นอบอบอ้าวอ้าวนะแต่มีลมอยู่แต่ว่าอบอ้าวครับผม กอกำอันกอกำแพงแล้วน้ำก็สิไหลลงนี่ผลพี่น้องนะเห็นปะ จะไหลไปนู้นเห็นปะมันก็สิไหลมาจากอันออฟฟิศไหลลงมา อ่า หน้าโมเดลของพ่อการครับผม ลงน้องสาเรากันไหลลงให้หน้าไปเห็นไหลลงให้หน้าไปเห็นเลยครับพี่น้อง มีทางออกแน่นอนครับพี่น้องน้ำไหลแล้วความแห้งแล้วครับผมมีทางออกแน่นอนนะครับเนาะ มันก็จะไหลไปทุ่งนาโมเดลพ่อการลงในหนองสะลงหนองสะไงพี่น้องลงย่าไปเลยครับผมมัน ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง ครับผมมาหอดช่วงสุดท้ายคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินมาโดยตลอดครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ทำนี่พบกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยว อาจารย์สายันซาเพิ่นตั้งเวทีแล้ว หลักที่ว่าอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเด้อนะครับเนาะ สุดท้ายนี้ทางไหนขอขอบคุณหลายๆครับผมสิ่งใดขอขอให้สมปรารถนาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนคลิปนี้เอาไว้ทำนี้ขอสุดท้ายขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีไม่ใช่ครับ